วันนี้วันที่1พฤษภาใช่ไหมพฤษภาคม64วันแรงงาน หลวงพ่อก็พูดธรรมะ ใน ขั้นพิเศษขั้นพิเศษก็หมายถึงว่าหลวงพ่อสอน วิธีการพ้นทุกข์จากสองสิ่ง พ้นทุกข์ด้วยกาย กับพ้นทุกข์ด้วยใจ กายและใจเนี่ยถือว่าเป็นตัวความจริง ไม่ได้ผ่านตัวความคิดเอา ถ้าผ่านตัวความคิดเอาเขาเรียกว่าอารมณ์บัญญัติ ผ่านตัวความจริงเพราะเป็นปัจจุบัน ขณะที่เกิดขึ้นจริงๆในกาย เป็นปัจจุบันสันตติที่มีความสืบเนื่องสืบต่อ ของอารมณ์ที่เกิดร่วมกับจิต แล้วถ้าใครอยากจะพ้นทุกข์ก็ต้องทำวิปัสสนา วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นการกระทำ ที่ทำให้เรามีการเห็นอย่างวิเศษเป็นการเห็น เพื่อความพ้นทุกข์ เราก็เลยต้องไปเห็น ตัวความจริงของกายหรือใจเนี่ยให้ได้ ถ้าเราทำวิปัสสนาไปเห็นตัวความจริงของกายเนี่ยเห็นอย่างเดียวไม่ได้ เห็นอย่างเดียวเนี่ยยังไม่พ้นทุกข์ มันต้องเห็นถึงขนาดที่ว่า เห็นกายเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงหรือบังคับไม่ได้เห็นกายนี้เป็นไตรลักษณ์ให้ได้ เพราะฉะนั้นขั้นแรกเวลาเราเห็นกายเดินกายยืนนั่งนอนเนี่ยยังไม่พ้นทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นลักษณะความเปลี่ยนแปลง ของความรู้สึกในกาย หรือเห็นความเปลี่ยนแปลงของ กายหรือเห็นการบังคับไม่ได้ ของความรู้สึกในกายถึงจะพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นสภาวะอย่างเดียวยังไม่พ้นทุกข์ ต้องเห็นไตรลักษณ์ในกายให้ได้ถึงจะเป็นไง ถึงจะพ้นทุกข์ และหลวงพ่อก็สอนวิธีการ พ้นทุกข์อีกตัวหนึ่ง ที่เรียกว่าการดูจิต จิตเนี่ย มีธรรมชาติ ที่รู้อารมณ์ ใช้การคาดคะเนไม่ได้ใช้การนึกคิดเอาไม่ได้ต่อความรู้สึกนั้นต่อความรู้สึกนี้ เราจะไปดูจิตตัวตรงๆก็ไม่ได้เพราะจิตเนี่ย มีธรรมชาติที่ผ่องใสก็มีธรรมชาติที่มีไว้รับรู้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูจิตเนี่ยต้องไปดูองค์ประกอบที่เกิดร่วมกับจิต เพราะเราจะดูจิตผ่านตัวองค์ประกอบพวกนี้ เช่น องค์ประกอบพวกนี้เขาก็เรียกเป็นภาษาดูหรูๆว่าสภาวธรรมซึ่งมี108,900แต่สภาวะพวกนี้ที่มีองค์ประกอบที่เกิดร่วมกับจิตเขาก็เรียกว่าเจตสิก เจตสิกดียังไง จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ยังไงถ้าเราดูเป็น เพราะว่า เจตสิกหรืออารมณ์ที่เกิดร่วมกับจิตเนี่ยจะมีความหลากหลาย ทำให้เราสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ที่เกิดร่วมกับอะไร เกิดร่วมกับจิตได้ จิตมีความสุขเพราะความสุขไปเกิดร่วมกับจิต หน้าตาอย่างหนึ่งละ จิตมีความทุกข์ นึกออกไหมจิตก็มีหน้าตาอีกอย่างหนึ่ง จิตมีความเฉยเฉยจิตก็มีหน้าตาอีกอย่างหนึ่ง นึกออกไหมจิตมีอุเบกขาจิตก็มีหน้าตาอีกอย่างหนึ่งจิตมีราคะจิตไม่มีราคะก็มีหน้าตาอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยการที่เราเริ่มต้นเห็น เจตสิกหรือเห็นสภาวะที่เกิดร่วมกับจิตที่เห็นจิตเปลี่ยนหน้าตาไปเรื่อยๆเนี่ย เขาเรียกว่าเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิต ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราคงดูไปที่ตัวจิตไม่ได้แต่คงดูไปที่เวทนาบ้าง หรือดูไปที่ สังขารบ้างที่เกิดร่วมกับจิต หรือดูไปที่การรู้ของจิตก็ได้จิตมีธรรมชาติรู้ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลา ทำไมถึงเรียกว่าบีบคั้น ทำไมถึงเรียกว่าทุกขังเพราะเวลาสภาวะแต่ละภาวะที่มันเกิดร่วมกับจิตเนี่ย จิตก็มีธรรมชาติรับรู้ แต่พอเรารู้สึกว่า เราเป็นทุกข์เพราะเราไม่อยากรู้นึกออกไหมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์ขึ้นมา หรือพอมันมีสภาวะที่เราอยากรู้แต่จิตจะไปรู้อย่างอื่นแล้วเราก็เลยเป็นทุกข์ขึ้นมาว่าเรายังอยากรู้สึกแบบนี้อยู่แต่ความรู้สึกนี้หายไปแล้ว พอเข้าใจไหมนี่เขาเรียกว่าทุกขัง แต่ถ้าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ เห็นการ บังคับไม่ได้หรือเลือก อารมณ์ไม่ได้หรือเลือกเจตสิกไม่ได้ของจิต นี่คือเรียกว่าเรามีโอกาสที่จะพ้นทุกข์ได้ เพราะเรามีโอกาสที่จะเห็น นึกออกไหม อารมณ์หรือความรู้สึกเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเรามีโอกาสเห็น นึกออกไหมการบีบคั้นทนอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งไม่ได้เพราะจิตเขามีธรรมชาติเป็นไงรับรู้ จะตกอยู่ภาวะที่เราต้องการตลอดเวลาไม่ได้ อยากให้อารมณ์นั้นอยู่นานๆอยากให้เจตสิกนั้นหายไป หรือว่าอยากจะเฉยๆมันทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เราก็เลยเกิดทุกขังขึ้นมา กับการอะไร กับการดูจิตเพราะฉะนั้น เวลาเรา จะดูจิตได้เนี่ยหลวงพ่อก็เลยสอนว่าให้ดูผ่านความรู้สึกนะใจเย็นๆเราก็สมมุติว่าเราเป็นตัวจิตแล้วกัน พอเรามีความสุขขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกว่าเราสุข พอเรามีความทุกข์ขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกว่าเราทุกข์ เรามีความคิดขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยมีความคิด เราลองทำตัวเองเนี่ยเป็นผู้รับรู้ที่ดีสิ นึกออกไหมเป็นผู้รับรู้ที่ดีก็คือมีอะไรเกิดขึ้นฉันจะทำหน้าที่คอยรู้สึกถึงสภาวะที่เกิดขึ้น ตอนนี้จิตฉันมีราคะตอนนี้จิตฉันไม่มีราคะตอนนี้จิตฉันมีโทสะตอนนี้จิตฉันไม่มีโทสะ ตอนนี้จิตฉันอยากได้นึกออกไหม อยากได้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะตอนนี้อารมณ์ที่อยากได้มันเกิดร่วม แต่ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นทุกข์อ๋อฉันทำเกินจากการรู้ฉันจะเป็นทุกข์เลย ถ้า รู้ว่าอยากได้อย่างเดียวไม่เป็นทุกข์อ๋อเข้าใจแล้วถ้าเรามี ความยึดถือเข้าไปนึกออกไหมในการรับรู้อันไหนก็แล้วแต่เราจะเป็นทุกข์ขึ้นมาทุกครั้งเลยอันนี้เข้าใจแล้ว งั้นเราต้องรับรู้ความยึดถือเข้าไปอีกทีใช่ไหมอ๋อใช่แล้วเราทำหน้าที่เป็นตัวจิตต่อไปได้ไหมการทำหน้าที่รับรู้ต่อไปอีกสภาวะหนึ่งโอเคเลย เหมือนตอนนี้สมมติจิตเรามีความง่วง เราก็ทำหน้าที่รู้สึกถึงความง่วง แล้วพอเราหายใจเราก็ทำหน้าที่มีความรู้สึกต่อลมหายใจ แล้วพอมีความคิดขึ้นมาว่าความง่วงไม่หายไปสักทีเราก็มีความรู้สึกต่อความง่วงที่ไม่หายไปสักที แล้วพอมันดึงกลับมาหายใจอีก เราก็มีความรู้สึกต่อลมหายใจอีกเห็นไหมเราตอนนี้เรากำลังทำหน้าที่ตัวเอง ผ่านความรู้สึกอยู่ เรากำลังเอาตัวที่มีปัญหาที่สุดก็คือตัวความคิดของเราเนี่ย มาทำหน้าที่กลายเป็นความรู้สึกตัวต่อสภาวะที่เกิดขึ้น แรกๆเราอาจจะได้แค่แยกสภาวะที่เกิดขึ้นแยกว่าอันนี้เรียกโกรธเรียกดีใจเรียกเสียใจเรียกว่ามีโกรธมีดีใจหรือไม่มีเสียใจ แต่หลังๆเราจะเริ่มรู้สึกถึง อารมณ์ที่มันเกิดร่วมกับจิตได้เองนึกออกไหมแล้วเราก็จะเห็นตัวจิตเนี่ยไปรับรู้อารมณ์ได้เองถ้าเราเริ่มเห็นจิตเนี่ยไปรู้อารมณ์ได้เองเริ่มเห็นจิตเป็นอนัตตา เริ่มเห็นอารมณ์มันเปลี่ยนแปลงเกิดร่วมกับจิตตลอดเวลาเรียกว่าเห็นเป็น อนิจจังมันเปลี่ยนตลอดเริ่มเห็นความยึดมั่นของตัวเองเวลามีอารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเราเกิดความทุกข์ เพราะเราทำหน้าที่เกินกว่าการรับรู้หรือไม่ยอมรับรู้ตามความเป็นจริงจะเกิดการบีบคั้นขึ้นมาเลยอ๋ออันนี้เรียกทุกขัง เห็นไหมถ้าเราเริ่มเห็นความรู้สึกเรา เป็นเพียงการรับรู้รับรู้รับรู้เราเริ่มสดใสขึ้นมาไหม แต่ถ้าเราจะบริสุทธิ์เนี่ยเราต้องเห็นความจริงเป็นไตรลักษณ์นี่หลวงพ่อสอน วิธีการพ้นทุกข์ผ่าน ตัวที่เรียกว่า รูปธรรมกับนามธรรม ใครที่อยากจะพ้นทุกข์ได้ ต้อง พยายามฝึกตัวเอง ให้เห็นสภาวธรรมในกาย หรือให้เห็นสภาวธรรมในใจ สภาวธรรมที่เกิดร่วมกับกายก็เป็นความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้าง เป็นการอิริยาบถบ้างเดินยืนนั่งนอนบ้าง หรือเป็น ละเอียดขึ้นไปหน่อยก็ดูเป็นดินน้ำลมไฟบ้างนึกออกไหมธาตุดินกับธาตุน้ำก็เป็นธาตุหลักที่เราเคลื่อนไหว พอเราเห็นความเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีธาตุอาศัยเข้ามาแทรกแซง ในธาตุหลักบ้างเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความยึดถือบ้าง แต่ถ้าเราขยับไปนึกออกไหมดูจิตนะฮะ เราก็กำลังจะทำตัวเป็นคนที่คนเฝ้าบ้านที่ดูว่าเอ๊ะมีแขกอะไรมาเยือนบ้างเจตสิกก็เหมือนแขกที่สลับหน้ามาเยือน ไม่มีแขกไหนมาเยือนแล้วไม่กลับบ้าน ความรู้สึกนี้มาเดี๋ยวก็เปลี่ยนความรู้สึกนี้มาเดี๋ยวก็เปลี่ยนถ้าอยากให้ความรู้สึกหรืออยากให้แขกกลับบ้านเร็วเรียกทุกขังเลย ไม่ยอมรับรู้ตามความเป็นจริงหรือว่า ไปเปิดบ้านให้เขาจนเป็นปกติแล้วใครจะมาหรือไม่มากูก็ไปเปิดบ้านอันนี้เรียกว่าเห็นเป็นอนัตตาแล้ว เป็นเจ้าของบ้านที่เป็นอนัตตาแต่ถ้าเป็นเจ้าของบ้านที่คอยเห็นแขกกลับบ้านเขาเรียกเห็นเป็นอนิจจัง แต่ถ้าเป็นเจ้าของบ้าน เรื่องออกไหมที่เป็นทุกข์กับแขกที่เกิดขึ้นก็แปลว่าไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริง เจ้าของบ้านที่แท้จริงจะต้องรู้ว่าแขกทุกแขก ไม่มีใครนอนบ้านเราหรอกมาแล้วต้องไปไงกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้าของบ้านที่น่ารักไหม มีหน้าที่รู้ตามความเป็นจริงเวลามีแขกมาเยือนแล้วแขกก็กลับ นึกออกไหมหรือว่าเราไปกดออดปุ๊บไปเปิดประตูเองโดยที่ไม่สนใจแล้วเป็นหน้าที่ของเราใครกดออดต้องเปิดใครกดออดต้องเปิดอย่างนี้เรียกเห็นแขกเป็นเจ้าของบ้านที่เป็นอนัตตา แต่ถ้าเป็นเจ้าของบ้านที่เป็นอนิจจังก็จะเห็น แขกมาเยี่ยม แล้วก็ไปแล้วก็เปลี่ยนแขกมาเยี่ยมแล้วก็ไปแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้ตลอดเวลา ไม่นานเราจะมีโอกาสพ้นทุกข์ การพ้นทุกข์เนี่ยอย่างสิ้นเชิงเนี่ย มันเป็นสูตรสำเร็จของวิปัสสนากรรมฐาน หลวงพ่อก็เลยเน้นวันนี้ว่าอยากให้เราเนี่ย ไปถึง โอกาสที่จะได้วิปัสสนากรรมฐานหรือเป็นการเห็นอย่างวิเศษ เป็นการเห็นที่ทำให้เราเนี่ยเข้าถึงความจริงไม่ผ่านการกระบวนการคิดของเราไม่ผ่านการคาดคะเนของเราไม่ผ่านอคติของเราไม่ผ่านการตัดสินใจของเรานี่เข้าถึง ตัวที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือตัวที่เรียกว่าธรรมชาติของการรับรู้ที่แท้จริง ก็คือตัวจิต เนี่ยก็เรียกว่า หลวงพ่อพยายามจะทำให้เราเข้าใจบริบททั้งหมด และถ้าใครเข้าใจขนาดนี้นึกออกไหม น่าจะมีโอกาสเป็นไง พ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงไหม อย่างสิ้นเชิงเนี่ยคือโอกาสที่เราได้มีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นโอกาสที่ยากมีโอกาสได้ ฟังธรรมมีครูบาอาจารย์ที่สามารถที่จะ พูดธรรมะทำให้เราเข้าใจบริบทของโอกาสที่เรามีชีวิตโอกาสที่เราจะพ้นทุกข์จากการมีชีวิตความทุกข์มาจากตรงไหนนะแล้วเราจะพ้นทุกข์จากนี้ได้ยังไงนะแล้วเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอยู่กับระดับความตั้งใจของเรา นึกออกไหมถ้าเราตั้งใจที่จะ พ้นทุกข์จริงเนี่ย โอกาสจะเปิดกว้างมากเลยแต่ถ้าเราตั้งใจจะมีความสุขนะโอกาสจะแคบลง นึกออกไหมเพราะว่าการพ้นทุกข์เนี่ย มันเป็นการเปิดโอกาสให้กับแขกมาเยี่ยมบ้านได้เป็นอิสระ และเรามีโอกาสเห็นลักษณะของแขกทุกคนว่า กลับบ้านอย่างนี้เป็นปกติแต่ถ้าเราอยากมีความสุข เราจะเป็นคนที่ทุกข์ใจมากเพราะว่า เราเลือกแขกไม่ได้แต่เราจะเลือกแขก นึกออกไหมแขกคนนี้มา เราเลือกไม่ได้แต่เราจะเลือกไม่อยากให้เข้ามาไปก่อนเลยกลับเร็วกลับก่อนเห็นไหมเลือกไม่ได้แต่อยากจะเลือกให้ได้เพราะฉะนั้นอยากมีความสุขโคตรทรมาน อยากพ้นทุกข์นะ เรามีโอกาสสัมผัสพอเห็นแขกบ่อยๆสัมผัสไหม มันเลยเป็นการสะสมใช่ไหมมนุษย์เป็นการสะสมสะสมจนเราเข้าถึงอะไรความเป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริง ไม่นานพอเราเป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริงนะเราก็จะเห็นว่าอ้าวตายแล้ว จริงๆเราก็ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะ เราก็เป็นผู้อาศัยเหมือนกัน เราก็เป็นแขกที่หลงเข้าใจผิดมาตลอดว่าเราเป็นเจ้าของบ้านตายแล้ว พอเราไม่มีบ้านขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็เข้าสู่ธรรมชาติที่แท้จริงไม่มี จิตผู้รู้ละไม่มีการยึดถือวิญญาณขันธ์ละเราเป็นธรรมชาติที่เท่ากับแขกทุกคน โถเอ้ยเราเป็นแขกที่ไปเยี่ยมอารมณ์ต่างๆต่างหากไม่ใช่แขกมาเยี่ยมเราเราเพิ่งรู้ความจริงว่าเราก็คือตัวที่ไปรับรู้อารมณ์ต่างๆเราก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้เหมือนกันโอ้เราจะคืนตัวเองให้กับธรรมชาติที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงนี่คือสุดท้ายของบั้นปลายที่เราจะเข้าถึงธรรมชาติ ที่บริสุทธิ์จริงๆนะ ยังไม่ใช่ตัวจิตผู้รู้จิตผู้รู้เนี่ยยังมีการยึดถือวิญญาณขันธ์อยู่ แต่เราจะพัฒนาไปจนถึงธรรมชาติที่ บริสุทธิ์ที่แท้จริงจนเราเข้าใจว่า เราก็คือสิ่งที่ถูกรู้หรือเป็นธรรมชาติที่เท่าเทียมกับทั้งหมดเหมือนกันมีทั้งความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีทั้งการ บังคับไม่ได้เหมือนกันนี่คือหน้าที่ที่เราต้อง ไปให้ถึงที่สุดแห่งความอะไร พ้นทุกข์